สวัสดีครับพี่น้อง ผมหนึ่งสุรชาติหานสุริหมอลำรัตนศิรินตาเทราชนะครับผมสิพาพี่น้อง ไปฟังล่ำมวนๆเดินล้มพื้นของอินตานะครับผมทำนองอินตาโลกพื้นนะครับผมติดตามด้วยครับ ดูเขาคิมมันเลยพังพอประมาณล่วงพ้นหันเขาปรึกษา ป่าเงาก่อนเมฆมุยพยมบนหัวลมชนเชยพัดเมฆพยมยิ่งย้วยลมป่วยโพนกกกระโดนแคมบนดังมายาวยาวผู้สาวคิดฮอดผู้ยามเศร้าในนางเงา ป้าตั้งเข้าลมเป่าสาขาหาจมไปพงดอนหากซื่นใจพระไทยหน่อยมองเหมือนเยี่ยมแนวเนมนำป่าปรึกษามีหมื่นสันแซมซ้อนป่าซ้อน ปัวดอกซ้อนหอมอ่อนสอนหลายดอกปันสายจวงจันจอจีชุมสอนส่วนส้มขึ้นสะเลเตตินตั้งกะระวังเมียดเมาสะเดาสร้างสร้างมีมันม่วงมีธนีหน่วยเครือหวานตามพลาเลนหาดหางตนดนแดงดัวอุทุมพรไม่เดือดูหักหลายสำเครือต้นต่างลำเพียนแหลบลำน้ำจองมองหากกตะกวนคุมกาปีต่างแสงคุมเสือซุ้มได้เป็นซุ้มนั่นบ่ปนกันขินกล้วยกุนตานีงูกล้วยเพียงสมเวอหวานออกจากบ้านเดินผ่านพระเด่นทั้งมันไกลหลายเส้นหมื่นกิโลโคงชมดงคนเดียวโดดเดี่ยวจะหาแฟนมาเกี้ยวก้อยเดินชมดง ชมยงจะทนุถนอมน้องจะขอยินยอมเป็นของพี่ชายพระพายเชยมาเอื่อยเอื่อยจะหาความเหน็ดเหนื่อยหากฉันมีคู่เคียงจำเลียงเมียงมองจ้องหามาเถิดนาน้องอาบน้องจะพาชมภัยไกลเมืองบ้านคนเดียวเดินเดียวเที่ยวแสวงซอกเล่นเห็นหูสู่แนวแล้วลำจองมองพอพระสูงและเห็นมุงหัวบังบอนพระพาไพเบืองเสียงสุนห้องจะนี่นางดิ่งคางอยู่น้ำทางวังก่อนหินลานพระเด่นเลยแล่นเต้นตีนไตตามหินโดดซาปิ่นผาสันยางเดินเส้นใหญ่ เดินกายที่ภูเขาเมาป่ามวนมาลีมาลาหอมหวนชวนเชยลำเพยกระดันงายีโถมวนสะหยุดจงโคโอ้โหงามสวยจัง สะพังเบียงบานกวยโยกยามอารมณ์กันโชคกลิ่นหอมโรยลิน แดนดินถิ่นไผ่ปนาเขาดอกกระถินกะเลาลู่ลมยามเย็นสั้นเย็นว่าบวิวใจน้องมองเห็นยุงลำพองเคียงคู่เคียคอ โดดเดี่ยวเปลี่ยวใจจริงเนาะไม่มีคู่เคียคอเป่าพระนอยามนอนหัวหมอนข้างมานอนซ้อนไหลดนปันใดจังสิได้วันใดมายังเฮียงเสียงยินอ้อยไม่ดูทูกันซุ้มเกือหันเกือผู้จองดึงครึ่งนา ว พาชมป่าชมไพรนะครับผมไล่ต้นไม้ต้นไหล ให้พี่ไอ้น้องได้ฟังสังวาส ของลมพื้นอินตานี่ก็คือเดินพื้นของอินตานะครับผม ตั้งแต่สมัยตะกี้ คุณแม่ชวลายืนเป็นนางแก้วนามาก็ยืนนางกาวแล้วตกแต่งแต่งกายละผู้ไหลละพัดผ้าพุ่งท้องพวงมองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงละผู้ทางสัวเยินยามน้อยหนึ่งกายกดเยาทวงเลียบเล่าดอนเล่าก็เดาอยู่ดอนทางระวางเวิกมันเวิงทางถึงทางใต้เลี้ยวไปเป็นหมอกออกจากดงสารน้อยใหญ่กวงปีกวงขันลันเขาได้ยินเด้อได้ยินเสียงแขกเต่าละเว้าวอนวอนเสียงเป็นสำเนียงเพลงสับมวนละงมดังกอง มันจะไปแบบนี้เนาะครับผมจะได้กับฝากเป็นกำลังใจกับหมอลำรัตนศิมินตาไทยราช หนึ่งสุรชาตินะครับผม Official นะครับผมแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของสมาชิกในที่งานพี่ใหญ่สุริยาเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์น้องเจี๊ยบทิติมาแล้วก็ ยายแหล่ Official แล้วก็พระเอกนางเอกในสังกัดทุกท่านทุกๆคนเด้อขอบพระคุณหลายๆนะครับมวลน้ำกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง